By เซไก ณ รังสิต
สวัสดีครับ ผมเบลร้านเอ็มไบนะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วครับ <laughs> โอ้โห มาดู อย่างกับ MotoGP เลยโคตรหล่อ หล่อมาก
แต่คันนี้หล่อจริงๆพี่อันนี้ไฟหน้าไอไฟไฟเลี้ยวนี่มันเป็นไฟเลี้ยวเลย
ดูดิ
ไฟเลี้ยวที่ปีกเลยเหรอ
มันมี winglet ไง มันเป็นตัวปีกตัวเนี้ย แล้วมีไฟเลี้ยวในตัวเห็นป่ะ
โอ้โห
อ่า
นึกว่าของเดิมมาจากโรงงานโคตรเนียนจริงนะ
สวยมาก
เออ
ไม่หกพันกิโลเองอ่ะ
เนี่ยนะ
อ่า
รอบไวนะ
ท่อเป็นท่อผ่านะ อ่า ท่อเป็นท่อผ่า เสียง เอ้ย เสียงมันก็เพราะดีนะ
อ๋อ
เสียงมันเพราะนะ ท่อผ่า แล้วก็มีแฮนด์แต่งมาให้ด้วยนะครับ วิงเลตไอตัวนี้จะเป็นกระจกนะครับ แล้วก็ท้ายหลังเนี่ยเป็นท้ายแต่งนะ ครอบเบาะหลังเนี่ยเป็นครอบครอบเบาะแต่งนะครับ คันนี้รถเพียง หกพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอ้โห
อ๋อท้ายแต่งนี่มาจากศูนย์เลยเหรอ
สวยมากอะสเตอร์เนี่ยเป็นโซ่แต่งหมดเลยนะเห็นปะโซ่เนี่ยเป็นโซ่ อาร์ เค นะ โซ่แต่งด้วย แล้วก็สเตอร์แต่งอาดำหมุดทองที่เขาเล่นกันนะฮะ
ที่ว่าดำ
แล้วก็ตัวรถสวย รถไม่มีล้มเลย ไม่มีตำหนิเลยนะครับ โอ้โห ใครได้ไปนะโคตรคุ้มเลย สวยนะ
ใช่
อ่ะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ ไม่รู้จัก รถปียี่สิบเอ็ด สนใจโทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า ห้า สาม ห้า หก สอง นะครับ หรือ แอด ไลน์ แอท เอ็ม เอ็ม ไว้นะครับ มีตัวแอดนำหน้านะครับ แอท เอ็ม เอ็ม ไว้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ สอง สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้ เงินสดลดได้ เล่มพร้อม จัดไปครับ
ครับสวัสดีครับผมแม็กนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถบิ๊กไบค์นะครับสามารถติดต่อผมได้ที่ Facebook ส่วนตัวนะครับผม Facebook ของผมนะครับลูกค้าสามารถกดเข้าไปที่แอป Facebook ได้เลยนะครับแล้วพิมพ์เข้าไปว่า GuMax นะครับผมอ่านี่นะครับ Facebook ผมจะต้องเป็น แอท GuMax สามห้าเจ็ดหก เท่านั้นนะครับลูกค้าถ้าไม่ใช่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ของผมนะไม่พึ่งคำนั้นก็เลยผู้ติดตามต้องหนึ่งหมื่นขึ้นไปนะครับนี่อันนี้ก็จะสามารถเขียนนะว่าผมเช็คเครดิตไว้ถ้าเกิดว่าไม่มีตรงที่เช็คเครดิตนะก็มีฉาชีพร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับให้คิดไว้เลยอ่านี้จะเป็นรายละเอียดการที่ผมโพสต์รถนะครับไว้แต่ละคันก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเลื่อนเข้ามาดูแล้วก็ทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับขอบคุณครับ
By เซไก ณ รังสิต